คุณต้องเลือกที่จะคบคน คุณไปกับแมลงวัน คุณจะได้เจอแต่เศษขยะ คุณไปกับควาย คุณจะได้เรียนรู้วิธีกินหญ้า คุณไปกับขอทาน คุณจะได้เจอเศษเงินและเศษสตางค์ เลิกคบคน3แบบนี้เด็ดขาดเลย ถ้าเกิดคุณยิ่งออกห่างชีวิตคุณจะยิ่งเจริญ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าอนาคตของคุณอีก3ปี อีก5ปี อีก10ปีจะเป็นยังไง ให้คุณดูเอาไว้เลยว่าไอดอลที่คุณอยากจะเป็นแบบเขาคือใคร หรือให้คุณดูเอาไว้เลยว่าคนที่คุณสนิทมากที่สุด คนที่คุณใช้ชีวิตมากที่สุด คนที่คุณแวดล้อมไปด้วยมากที่สุด5คนว่าเขาคือใคร เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทำนายอนาคตของคุณได้เลย คน3แบบนี้ให้คุณยิ่งออกห่างให้ไวที่สุดเลย แบบที่1คือคนที่คิดลบ คนที่คิดลบชีวิตเขาจะมีแต่ความวุ่นวาย ชีวิตเขาจะเจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา ต่อให้คนกลุ่มนี้จะเจอโอกาส เจอความสำเร็จ เขาไม่มีทางที่จะมองเห็น เขาจะมองเห็นแต่อุปสรรคและปัญหาในทุกๆโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแวดล้อมไปด้วยคนกลุ่มนี้ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ยากเลย ชีวิตจะเจอแต่ความวุ่นวาย ชีวิตจะเจอแต่อุปสรรค จะเจอแต่ปัญหา จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดของเรา ถ้าเกิดเรามีชุดความคิดที่ดี คุณสามารถมองเห็นทุกโอกาสได้อย่างแน่นอน หรือต่อให้คุณเจออุปสรรคเหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จอะต่อให้เขาเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายแค่ไหน เขาจะมองเห็นโอกาสในเหตุการณ์นั้นๆเสมอ คนกลุ่มที่2เลยคือพวกขี้นินทา คนกลุ่มนี้แต่ละวันเขาจะชอบติฉินนินทา คนนู้นเป็นแบบนั้น คนนี้เป็นแบบนี้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคนอื่น เห็นข้อไม่ดี เห็นข้อเสียทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคนอื่น แต่ไม่เคยเห็นข้อเสียในตัวของตัวเอง ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแวดล้อมไปด้วยคนกลุ่มนี้ ชีวิตคุณในแต่ละวันจะเอาแต่ติฉินนินทาคนอื่น ชีวิตคุณจะมีแต่ความเครียด คิดภาพง่ายๆเลย ในการที่เราติฉินนินทาคนอื่น ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขนะ ในทุกครั้งที่เราเล่า เราจะมีอารมณ์ที่ทุกข์ เราจะมีอารมณ์ที่โศกเศร้า เราจะมีอารมณ์ที่เครียด เราจะมีอารมณ์ที่เกลียด อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ ไม่มีทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนกลุ่มที่3เลย คือพวกชอบดับฝัน เคยสังเกตไหม หรือคุณเคยเป็นไหมว่า คุณมีความฝันอะไรบางอย่าง พอคุณไปเล่าให้คนใกล้ตัวฟัง เล่าให้คนสนิทฟัง คุณจะได้คำตอบว่าเป็นไปไม่ได้ มันยาก คุณไม่มีเงินทุน คุณไม่มีความรู้ คนอื่นยังทำไม่สำเร็จเลย แล้วคุณจะทำสำเร็จได้ยังไง คุณทำไม่ได้หรอก ล้มเลิกเถอะ เลิกความฝันนี้เถอะ คุณเคยเจอหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเคยเจอให้คุณมองอยู่2ประเภท ถ้าคนกลุ่มนั้นไม่ใช่ญาติพี่น้อง เป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่คนรู้จัก คุณต้องเลิกคบในทันทีเลย แต่ถ้าเกิดคนกลุ่มนี้คือคนในครอบครัวของคุณ คุณไม่ต้องไปโต้แย้ง คุณไม่ต้องไปเถียงกับเขา คุณแค่ลงมือทำและทำมันให้สำเร็จ เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณทำสำเร็จ ความคิดของคนในครอบครัวจะเปลี่ยน สรุปคือถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า คุณต้องเลือกที่จะคบคน คุณไปกับแมลงวัน คุณจะได้เจอแต่เศษขยะที่เน่าเหม็น คุณไปกับควาย คุณจะได้เรียนรู้วิธีกินหญ้าและวิธีไถนา คุณไปกับขอทาน คุณจะได้เจอเศษเงินและเศษสตางค์ แต่ถ้าเกิดคุณไปกับคนรวย คุณจะได้เรียนรู้วิธีหาเงินและวิธีสร้างตัว ผมเคแมนครับ เด็กช่าง100 ล้าน